เอาแหละเอาแหละ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Panamera คันนี้นี่เอง นี่เลย อันนี้เป็น EP 2นะ เราจะมารีวิวรถ เทพในตุ่ม เอ้ยไม่ใช่ รถดีโคตรโคตรน่ารัก รถสวยไหมดูโคตรดีโคตรดีคันนี้ อันนี้เป็น EP 2นะสำหรับคนที่ดู EP 1มาก็นี่เลยคันนี้ที่ผมรีวิวไปC7 นะ C7 เนี่ยไงศูนย์ ECU 1,800แบบ easy คันนี้คือผมตอนแรกผมเล่นเกือบ1,800แล้ว แต่ว่า ผมเห็นมันมีตู้อยู่ไง ผมเลยไปเติม ECU มา1เม็ด โดยการ เปิดตู้บน แล้วก็เอาไพ่เอา ตั๋วมาแลกตู้ล่างนะ เพราะว่า เทคนิคที่ผมเคยบอกก็คือเวลาเปิดให้เปิดตู้บนนะ เพราะว่าตู้บนมีมูลค่าเยอะกว่านะ เนี่ยมันใช้240ใบไหม อันนี้มันใช้แค่160ก็เวลาเปิดตู้บนแล้วค่อยเอาตั๋วมาแลกตู้อื่นง่ายกว่า คุ้มกว่าเอาง่ายๆยกเว้นรถคันถัดไป <laughs> ต้องมียกเว้น รถคันถัดไปแบบว่าไม่น่าเปิดเลย ไม่น่าสนใจเลย รถอยู่รถในตู้การันตีเนี่ย มันเอาเข้า extreme เพื่อ อันนี้รถตู้ถัดไป ผมก็คงบอกไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะจนกว่ามันจะมา เอาแหละ เราจะไปแว้นให้ดูเลยแล้วกันว่า รถคันนี้มันดีอย่างไร เอาแหละแล้วเราก็จะมาวิ่งให้ดูสัก2รอบแล้วกัน ส่วนค่าที่ผมอัพก็1 1 2 2 3 2นะ ถ้าเกิดใครแบบขับเก่งๆหน่อยเนี่ยปรับเป็น hard เลยก็จะไวกว่าเดิมอีก แต่ก็แลกด้วยความลื่นนะ Let's we go คือคันนี้เล่นถึง1,800แบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เป็นลอง C7 นิดนึง ผมว่า C7 เล่นขึ้น1,800ง่ายกว่าอ๋อ C7 0 ECU นะที่ผมเล่นนั่น อันนี้1 ECU แต่ความจริงมันก็ขึ้นได้นะ0 ECU อะถ้าเก่งๆหน่อย ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นไง ก็เลยประมาณนี้แหละ ขับขำๆผมว่าเล่นไปวันๆชิวๆอะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่คนเล่นชิวๆอย่างผมยังได้1,800
よーし、バーンアウトと行こう。
คนโปรๆหน่อยก็น่าจะเล่นได้แหละ
ブーンブーンブーン。
easy อยู่แล้วคันนี้
早く早く、もう待ちきれないよ。
ใครไม่โหลดช้าอีกแล้ววะ โอ้ชุด มันแหมมันแหมมันแหมเนี่ยดูความเร็ว ความเร็ววัดกับ GTR เลยนะเนี่ย
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
ความเร็วนี่วัดกับ GTR ไหวนะเห็นเราทางตรงเลยชิวๆเลยเนี่ย
スーパーアイドルの登場だよ。
ระวังมันลื่นนิดนึง ข้างหน้าอะไร F type อันนี้ผมเลี้ยวแย่ <laughs> เลี้ยวแย่ไปนิดนึง เลี้ยวค่อนข้างเครียดไปนิด
勝利の女神様は
ความจริงคันนี้มันเลี้ยวสู้ชาวบ้านยากนิดนึงนะมันเลี้ยวไกลอ่ะ
私に微笑んでるんだよ。
วงสวิงมันกว้างไปนิด แต่ก็ easy เห็นไหม ขับแบบ easy เนี่ย F type มี ECU อยู่แล้วนี่เรา ECU นะ ชิวๆครับชิวๆ127ชิวๆถ้าเป็นเยอะยวน ดูได้เลย F type ยังไงมันก็มียังไงก็มี ECU อยู่แล้ว F type ว้าว127สองอันไปแล้ว มาอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวผมเอาแบบทีมแล้วกัน คือแบบทีมเนี่ยมีโอกาสเจอปีศาจสูงมาก <laughs> มันเชื่อดูได้เลย เจอปีศาจนี่อาจจะไม่รอด นะผมอาจจะเจอ3 เมตร4 เมตรเลยนะ ไปเล่นให้ดูอีกสักเกม เมื่อกี้แบบโซโล่นะ แบบทีมเจอปีศาจ1,000,000%อ่ะ ดูการแต่งกายแล้วแบบว่า สาวจัวเอ้ยไม่ใช่ ดูก็รู้ว่าปีศาจ โมด่านเชียร์ซะด้วยไหวปะเนี่ย คือคันนี้แบบไม่ค่อยชอบเลี้ยวซอกแซกอ่ะ มันวงสวิงมันตีโค้งกว้างอ่ะ ตีแคบๆไม่ได้ ไม่ชอบโค้งมุมบีบเอาง่ายๆถ้าถนนแคบๆอ่ะ
よーし、
เปรียบเปรียบมากคันนี้
バーンアウトといこう。ブーンブンブーン。
บูมบูมบูม โอเค let's go แต่ความจริงเนี่ย มันก็ขับไม่ยากนะมันขับง่ายมากเลยคันนี้เห็นปะ ชิวๆแค่เราต้องตีวงนิดนึง
ここからがクライマックスだよ。
อย่าวงสวิงกว้างเกินไป อัตราเร่งมันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ แต่ว่าพวกนั้นอะ เร็วไปปะ <laughs> คือหมาย ไอ้พวก ECU แกทำให้ฉันดูแย่ ควรจะรีวิวรถนี่มาเจอปีศาจบ้าบอคอยพ่อ ลอกซะที่โหลเลย คือมันเร็วเกินไปเว้ยดูก็รู้ว่ารถแม่ง ECU เยอะ 1,000,000%ขนาดเราเลี้ยวกากอย่างนี้ เมื่อกี้ได้ที่หนึ่งตอนโซโล่โหมดทีนี่บนไหลเลยเนี่ย เอาจริงว่าผมไม่ได้ขับแย่ขนาดนั้นนะเราดู ECU มัน เร็วเกินในคนนั้นอะ เร็วเดิมตั้ง5 วิอะ ไม่น่าจะแย่อะไรขนาดนั้น-1แรงตกเลยชิบหาย2 เม็ด2 เม็ด3 เม็ด1 เม็ดเอาง่ายๆดู ECU ก็รู้แล้วอันเนี้ย มันต่างกันเกินไป เอาอีกเกมแล้วกัน คนจะรีวิวรถมันจะมาทำว่าอะไรพวก ECU เยอะ คือใครบอกว่า ECU ไม่เกี่ยวบอกเลยว่าไม่โคตรเกี่ยว ECU เนี่ย ความต่างมันเยอะเกินไปเว้ย1 เมตรกับ 3-4 เมตรเนี่ย เจอแต่ปีศาจแล้วเนี่ยก็แบบทีมเนี่ย เอาผมจะมาให้ดูว่ามันเล่นได้นะแค่นั้นแหละไม่มีอะไร มา เกมท้ายแพ้ชนะช่างมัน ปึ๊บ เปิดไฟกวนตีมันก่อนสเต็ปแรกตามสูตร เร็วเยอะเร็วเกินไปแล้ว
よし、この感じ。
ผมจะทำให้เต็มที่แล้วกัน
よし、この感じ。
ไอ้สองคันหน้าไม่ธรรมดาแน่นอน เร็วเกินไป เร็วเกิน เร็วเกินไป
よし、この感じ。
130แล้วอะ เฮ้ยแซงขอบ อ๋อเมื่อกี้ไปแซงขอบเรียบร้อยเลย-6เลย โอเคอันนี้ผมขับกลางเองนะเนี่ย ชึบ128น่าจะเหลือ124แล้วพอแพ้ มีคนแซงขอบไปหนึ่งคน เกือบทันอยู่นะ เป็นประมาณนี้แหละ โอ้ยมาเป็นแก๊งเลยแก๊งเร็วเนี่ย นี่ผมกดมาคนเดียวนะไม่ได้กดมากับใคร ก็ยังบวกอยู่ดี ประมาณนี้เอา3รอบพอเดี๋ยวคลิปยาว ดูได้เลย มันเยอะเห็นไหม3 2 3 เมตรทั้งนั้นอ่ะ เยอะเกินไปเว้ย ถ้าเท่ากันอ่ะสู้ได้ชิวๆนะ โอเค วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เมื่อกี้ผมบอกเลยอย่างว่าอัพอะไรไปบ้างว่าลืม เนี่ยผมเปิดได้เซนโตเป็นของแถมเลยนะ ไอที่บอกจิ้มตู้วน ได้ไอเซนโตเป็นของแถม เนี่ยได้มาของแถม1คันแล้วก็เอาบัตรไปแลก ECU คันนี้มา1อัน Perfect 11232 แถมลายสวยโคตรชอบเลย น้องหูเต่าโอเคเอาไว้เจอกัน See you again next time.